สวัสดีครับผมนายภูษณ มาศปัน รหัส 67205048 ครับ จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณหาราชวานเอ้ยลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรครับ วันนี้ผมจะมาวาดรูป Q02 นะครับ เอาเส้นลายมานะครับ แล้วก็เลือกที่ Top Plane นะครับ กดลากจากจุดมา จุดนี้แล้วคลิกวางนะครับ ก็ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มจากจุดนี้นะครับ ลากลงมา แล้วก็ลากลงมากดตัว A นะครับ ให้เป็นส่วนโค้งแบบนี้ครับ แล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้ครับ แล้วก็ใช้เอาเส้นลายมาใหม่นะครับ กดจากจุดนี้มาถึง จุด นี้นะครับ ให้ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอา Smart Dimension มาวัดขนาดนะครับ จากตรงนี้ขนาด 37 นะครับ ก็จากจุดนี้ ขนาด 63 นะครับ จุดนี้ขนาด 10 นะครับ ก็ จุดนี้ถึงจุดนี้ขนาด 20 นะครับ ขนาดจาก จุดนี้ถึง จุดนี้ขนาด 50 นะครับ ขนาดของส่วนโค้งเป็น R25 ครับ แล้วก็เราจะไปเอา จะมาสร้างสล็อตกันนะครับ การใช้ Straight Slot นะครับ กดที่จุดนี้แล้วก็กดที่จุดนี้ ลากขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เอา Smart Dimension มา วัดขนาดนะครับผม เราใช้ที่ 30 นะครับ แล้วก็ ส่วนโค้งจะเป็น R10 นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะไป กด extrude กันนะครับ ผมจะ extrude ส่วนนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วนนี้ขึ้นมา อยู่ที่ 45 นะครับ แล้วก็เอา extrude ขึ้นมาอีกทีนะครับ กด คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ถึงจุดตรงนี้ครับ extrude ตรงนี้ขึ้นมา ใช้ขนาด ถ้า 20 นะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกได้เลยครับ อันนี้ก็เอา extrude มาอีกทีนะครับผม กดตรงนี้ กด sketch sketch ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราใช้ขนาด 10 นะครับ นี่ครับ เราจะได้รูปแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราเอา fillet มาตัดขอบทำส่วนโค้งนะครับ เรากดที่จุดนี้นะครับ เราใช้เป็น R20 นะครับ นี่ครับผม ขั้นตอนต่อมาเรามา เอาต้องมาเจาะรูครับ ใช้ขั้นตอนใช้เครื่องมือโฮวิสาครับ โดยใช้ อันนี้นะครับ ใช้เป็นเปลี่ยนเป็น ISO ครับผม แล้วก็ใช้เป็น socket นี่นะครับ ใช้ขนาด เป็น M10 นะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่หน้านี้ครับผม แล้วก็เข้าไปดูที่ส่วนโค้งมันจะมีจุดขึ้นมา แล้วก็คลิกจุดที่จุดนี้ครับผม แล้วก็กดดูครับ ถ้าใช่นี้แล้วครับ ก็กดติ๊กถูกแล้วครับ นี่ครับ ดูครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ